ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินนะคะ วันนี้แม่จินจะชวนทำต้มยำปลาเก๋านะคะ ก็มีเนื้อปลาเก๋านะคะ อันนี้เนื้อปลาเก๋า หั่นเรียบร้อยนะคะ ล้างสะอาดนะคะ มีเครื่องต้มยำนะคะ เครื่องต้มยำก็มี ข่าตะไคร้นะคะ มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ ใบผักชีฝรั่งนะคะ มะกรูดด้วยนะคะ ใบมะกรูดด้วย มะนาวนะคะ แล้วก็พริกนะคะ พริกถ้าใครทานเผ็ดก็จะตำให้ละเอียดนะคะ ไม่ทานเผ็ดก็ ตำก็ได้ ไม่ต้องตำก็ได้นะคะ ใส่ให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ หน้าตาดีด้วยนะคะ จากนั้นก็มีเกลือนะคะ น้ำตาล มะนาวแล้วนะคะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำปลานะคะ มาดูกันนะคะว่าทำยังไงนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือ ไปนิดนึงนะคะ ปลายช้อนนะคะ แม่จินจะใช้ดอกเกลือ ใส่เกลือไปปลายช้อนนะคะ <coughs> ให้น้ำเดือดนะคะ ให้น้ำเดือด อันนี้เราทำ ใช้กระทะนี้น้ำมันจะเดือดไวนะคะ ให้น้ำเดือด <coughs> น้ำเดือดเราก็ ใส่ เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปเลยนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ อันนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย <coughs> ใส่ลงไปเลย ทำไมเราต้องใส่เกลือก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะให้ เครื่องปรุงนะคะ สีสดนะคะ สีสด สวยงามนะคะ ให้เครื่องปรุงที่ใส่นี่สุกก่อนนะคะ สุกจะได้มีกลิ่นและรสชาตินะคะ น้ำมันจะได้มีกลิ่นและรสชาตินะคะ อีกอย่างหนึ่งดับคาวปลาด้วยนะคะ ดับคาวปลา หลังจากนั้นเราเติม น้ำมะนาวไปนิดหนึ่งก่อนนะคะ ดับคาวปลานะคะ ยังไม่เติมปรุงรสนะคะ น้ำเดือดแล้วเราต้องใส่ ปลาที่เตรียมไว้เลยนะคะนี่นะคะปลาที่เตรียมไว้เป็นเนื้อปลาเก๋านะคะ น้ำเดือดแล้วเราใส่เลย เดี๋ยว ถ้าเครื่องมันเปื่อยมันจะหน้าตาไม่ดีด้วยมันจะกลิ่นอีกแบบนึงนะคะกลิ่นมันจะไม่ดี ไม่ต้องคนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติม น้ำมะนาวเข้าไปประมาณ 1 2 3เมื่อกี้เราเติมไปช้อนหนึ่งแล้วนะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวสัก2ช้อนนะคะ น้ำปลา1ช้อนนะคะ เมื่อกี้เราใส่เกลือไปแล้วนะคะเราต้องเผื่อความเค็มที่ได้จากเกลือด้วยนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ หลังจากนั้นเราก็ ต้มให้สุกเลยนะคะต้มสุก เราไม่ต้องปิดฝาก็ได้นะคะ เนื้อปลามันจะสุกง่าย ตัดด้วยน้ำตาลนะคะสัก1ช้อนนะคะ1ช้อน1ช้อนชาช้อนพูนๆนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าต้มยำนี่รสชาติของต้มยำจะต้องให้เค็มเปรี้ยวนำนะคะ อันนี้เนื้อปลาสุกแล้วนะคะเราลองชิมดูนะคะ รสชาติดีมากนะคะ <coughs> เนื้อปลาสุกเราก็ ใส่พริกที่เราเตรียมไว้นะคะอันนี้แม่จินพอดี ใส่ให้มันหอมๆนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะใส่พริก ใส่หมดเลย อันนี้สุกแล้วนะคะ สุกแล้วปิดไฟเลย ปิดไฟตักเสิร์ฟนะคะ รู้สึกดูเมนูแม่จินแล้วง่ายทุกเมนูเลยนะคะ ตักเสิร์ฟเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำปลาเก๋านะคะ แบบง่ายๆนะคะ สุขภาพนะคะ เพื่อสุขภาพ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แม่จินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ